มันเป็นวัฏจักรของใหม่มา ของเก่า ก็ทิ้งไป เขาก็เลยโดนทอดทิ้ง วิ่งแค่10,000 โล All New 2024 ตัวใหม่ล่าสุดเปิดตัว ใหม่มาของเก่าๆแบบนี้ยังมีคนสนใจอยู่ไหมจ้านะนี่คือ X Series 4 ประตูยกสูง นะ Highlander ปี 2021 ออกมาแป๊บเดียววิ่งแค่10,000 โล ตกรุ่นซะแล้ว วัยรุ่นจ๋า นะไปชมนะ สีขาวมุกยกสูง ตัวท็อปเกียร์ 6 สปีด ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 9,000 นะปุ่ม push start เลขไมล์หมื่นกว่าโลเท่านั้น ได้ข่าวว่า ได้ใหม่แล้วนี่ พอได้ใหม่แล้วอะไรก็ดี น้ำต้มผักยังหวาน อะไรก็ดีไปหมด พอเก่าแล้วก็ทอดทิ้งกัน นี่วิ่งแค่10,000 โลก็ทอดทิ้งกันซะแล้วเหรอ
อืม
ทำไมลืมกันง่ายจังเลยทำไมทิ้งกันง่ายได้
อืม
เอา นะโคตรสวยเลย นะทุกอาชีพบัตรประชาชนใบเดียว นะออกใหม่ป้ายแดงเกือบล้านกันเนี้ยโอ้เกือบล้าน นะตัวท็อปด้วย10,000 โล โอ้โห นี่แหละถึงว่าใหม่ๆอะไรเขาก็ว่าดี
ครับอ้าย
พอออกมาเดือน2 เดือนก็เก่าก็ทิ้ง
อืม
เพราะว่าตัวใหม่มาอีกแล้ว
อืม
ได้ของใหม่อีกแล้ว <laughs> นะมาจัดได้ทุกอาชีพครับ เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเหตุไร่เหตุนาเหตุสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมป่ามงประมงทุกอาชีพฟรีดาวน์บัตรประชาชนใบเดียว นะโอ้โหสีขาวมุกด้วย เข้ามาดูห้องเครื่อง เครื่องโคตรสวยโคตรเดิม จากโรงงาน ไม่มีอะไรโฆษณาเลย มันใหม่จัด
มันใหม่จัด สวยเกิน
ตั้งแต่วันนี้ถึงสงกรานต์ผ่อน 9,000 หลังสงกรานต์ไปแล้วผ่อนหมื่นหน่อยๆ วิธีการจองครับ แอดไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์แอดเข้ามาส่งเพียงแค่บัตรประชาชน เบอร์โทรที่อยู่เข้ามา 3 อย่างแค่นั้น เดี๋ยวไอ้เดินเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงไอ้เสม รถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจร นึกถึงได้ครับ เดี๋ยวอ้ายจัดให้ ช่วยทุกคันดันทุกเคส ส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน พิมพ์คำว่า สุดสุด แล้วก็มันสุดยอดอะไรครับไอ้เสม แชร์ไปคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ว่าไงวัยรุ่น